จักรพรรดิราชวงศ์หมิง จักรพรรดิหลงซิ่ง จักรพรรดิองค์ที่ 13 แห่งราชวงศ์หมิง สมเด็จพระจักรพรรดิหลงซิ่ง ประสูติเมื่อปี ค.ศ. 1537 เป็นพระราชโอรสในจักรพรรดิเจียจิ้ง เมื่อพระราชบิดาสวรรคตในปี ค.ศ. 1567 เจ้าชายจูไจ้ซี รัชทายาท ชันษา 30 พรรษา จึงขึ้นครองราชย์ ทรงนามว่าจักรพรรดิหมิงมู่จง รัชศกหลงซิ่ง จักรพรรดิหมิงมู่จง เป็นโอรสองค์ที่ 3 ของจักรพรรดิหมิงซือจง แห่งราชวงศ์หมิงกับคังเฟย พระองค์เกิดในปีเจียจิ้งที่ 16 มีพระนามแรกว่า องค์ชายสาม จูไจ่ซี ในเดือนกุมภาพันธ์ เปียจีจิ้งที่ 18 จักรพรรดิซือจง พระราชบิดาได้แต่งตั้งจูไจ่หยวน พระโอรสองค์ที่สองขึ้นเป็นไท่จือ หรือเจ้าชายรัชทายาท แต่งตั้งพระองค์เป็นอ๋องหยู แต่งตั้งองค์ชายสี่จูไจ้เจินเป็นอ๋องจิง ในเดือนมีนาคมปีเจียจิ้งที่ 28 รัชทายาทจูไจ้หยวนสิ้นพระชนม์ พระองค์จึงได้รับการสถาปนาเป็นไท่จือ หรือองค์ชายรัชทายาทต่อจากพระเชษฐา ในเดือนธันวาคม ปีเจียจิ้งที่ 45 จักรพรรดิซือจง พระราชบิดาสวรรคต อ๋องหยูหรือองค์ชายจูไจ้ซีขึ้นครองราชย์และเปลี่ยนรัชศกเป็นปีหลงซิ่ง มีพระนามว่าจักรพรรดิหมิงมู่จง หลังจากเขาขึ้นครองราชย์ได้เริ่มแก้ปัญหาในการบริหารของเสนาบดีที่ไม่เหมาะสมในยุคของพระราชบิดา อาทิเช่น ข้าราชการที่ถูกปลดได้รับการแต่งตั้งกลับมาอีกครั้ง ข้าราชการที่เสียชีวิตได้รับการชดเชยแก่ครอบครัว และได้ทรงสั่งให้หยุดการเล่นแร่แปรธาตุของนักพรตเต๋าที่พระราชบิดาของพระองค์หลงใหล แต่ทรงเป็นจักรพรรดิที่อ่อนแอ และทรงบริหารราชการแผ่นดินได้ไม่ดี แต่มีพระเมตตาต่อชาวประชาอย่างมาก เนื่องจากมีพระเมตตานี้เอง ตลอดรัชกาลของพระองค์จึงเกิดการทุจริตอย่างมาก ขุนนางไร้สามารถ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการครองราชย์อย่างยาวนานของจักรพรรดิเจียจิ้ง พระราชบิดาของพระองค์ด้วย ในเดือนมีนาคมปีหลงซิ่งที่ 5 หลังจากมีข่าวการประชวรของจักรพรรดิหมิงมู่จงจากพระราชวัง พระองค์จึงเรียกให้ขุนนางเกาจง จางจีเจิ้ง และเกายี ยอมรับคำสั่งของกู่หมิง ประกาศสถาปนาให้รัชทายาทจูวีจุน วัย 9 พระชันษา ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิหมิงเฉินจง จากนั้นจักรพรรดิหมิงมู่จงก็เสด็จสวรรคต ที่พระที่นั่งเฉียนชิง และได้รับการถวายพระนามให้เป็นจักรพรรดิจวง พระองค์ถูกฝังในหมิงเจาหลิง สุสานหลวงราชวงศ์หมิง อำเภอฉางผิง กรุงปักกิ่ง